สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk นะครับ ในเช้าวันนี้นะฮะ ทางทีมงาน Undead Lab นะครับ ได้มีการประกาศถึงอัปเดต สามสิบ แล้วเรียบร้อยนะฮะ ทางผมนะครับได้ไปนั่งดูมาให้แล้ว และก็สรุปมาให้แบบสั้นๆนะครับ เข้าใจง่ายแน่นอน ไป ไปดูกันครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่หนึ่ง ทางทีมงานนะครับได้มีการเพิ่มช่องสล็อต save นะครับทั้งหมด สอง ช่องด้วยกัน ดังนั้นนะครับเท่ากับว่าเพื่อนๆนะครับสามารถเล่นได้ถึง ห้า save ด้วยกัน อย่างเดือดอันนี้ดีมาก เพราะรู้สึกว่า สาม save มันไม่พอจริงๆครับ เพราะงั้นแล้วการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับเพื่อนๆจะสามารถมี save ได้ทั้งหมดนะครับ ห้า save ด้วยกัน เรื่องที่สอง หน้าต่าง Legacy Pool มีการอัปเดตแล้ว โดยเพื่อนๆสามารถดูข้อมูลของตัวละครได้แบบเชิงลึกมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไอเทมติดตัว skill ลักษณะนิสัย หรือแม้กระทั่งมีฟิลเตอร์ ช่วยเรียงตัวละครก็มีด้วยนะครับ แบบของเก่านั้นเราไม่ทราบว่าตัวละครเก่าๆเนี่ยเขามีของอะไรบ้างใช่ไหม ในการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ เพื่อนๆจะทราบแล้วนะ เรื่องที่สาม ระบบเล่นได้แบบไม่รู้จบ การทำงานของมันนะครับ เหมือนกับที่เราเคยพูดไปเลย อย่างแรกคือเพื่อนๆสามารถใช้วิทยุนะครับในการเรียกตัวละครเก่าเนี่ยมาเข้าร่วมในบ้านใหม่ได้เลยนะครับ ส่วนถ้ามีเหตุการณ์ที่ว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่ชอบขี้หน้าตัวละครสักตัวหนึ่งไม่อยากจะไล่ออก หรือว่าเจอตัวละครที่เก่งมากๆ และมีของดี อยากจะเก็บไว้เล่นในรอบหน้าเนี่ย ก็สามารถกดส่งเขานะครับไปอยู่ใน Legacy Pool ได้เลย ไม่จำเป็นต้องมานั่งไล่ใครออกนะ สบายๆเลยครับ เรื่องที่สี่ หากเล่นจบเกมแล้ว ตัวเกมจะสามารถให้เราเล่นได้ต่อนะครับ ระบบนี้เนี่ยหากเพื่อนๆนะครับทำการจบ Quest Leader ไปแล้วนะ ในหน้าจอสุดท้ายนะครับ ที่เราต้องมานั่งเลือกว่าจะเก็บใครไปบ้าง จะมีคำสั่งนะครับให้เราเนี่ยสามารถย้ายไปแผนที่อื่นได้เลย ที่เราต้องทำนะครับ เพียงแค่เลือกตัวละครที่จะเก็บไว้เล่นในรอบหน้าเนี่ยเอาไว้ก่อน แล้วก็คัดคนนะครับที่ไม่ใช้เนี่ยเอาไปอยู่ใน Legacy Pool หรือว่าจะคัดเขาออกก็ได้เหมือนกันนะครับ มีสองส่วนนะ ส่วนที่จะเล่นในรอบหน้า และส่วนที่จะเก็บเอาไว้นะครับ สองส่วน หลังจากเตรียมตัวเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่กด Move to New Map ตัวเกมก็จะพาเราไปอยู่ในแผนที่ใหม่เลยทันทีนะครับอ้อเผื่อใครสงสัยนะครับว่าเล่นจบไปแล้วได้การ์ดหรือเปล่า ได้การ์ดนะครับ การ์ดจะขึ้นมาให้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วจะมาเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้นะ เรื่องที่ห้า เพื่อนๆสามารถอยู่บ้านไหนก็ได้แล้ว ฟังก่อนนะครับ หากเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆนะครับทำการเล่นจบเกมในเงื่อนไขข้อที่สี่นะ เมื่อกี้นี้นะ ตัวเกมนะครับจะมีการอัปเดตในส่วนของข้อมูลแผนที่ในเชิงที่ลึกมากยิ่งขึ้น สามารถมองเห็นได้เลยว่าในแผนที่นั้นเนี่ยมีบ้านอะไรบ้าง รูปร่างแผนที่เป็นยังไง และสามารถเลือกอยู่บ้านไหนก็ได้เลย ถ้าหากว่า save เก่านะครับที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยมีคนครบ มีค่าอิทธิพลที่พร้อม เพียงแค่นั้นนะครับ ย้ายเข้าไปเลย จบแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาอยู่บ้านแรกแล้วนะครับ สุดท้ายครับระบบที่ หก ระบบฟิลเตอร์ของ Supply Locker นะครับ ตัวเกมจะมีการอัปเดตให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถคัดกรองของได้ โดยจะสามารถตั้งค่าให้ของที่เพิ่งได้มาเนี่ยขึ้นก่อนก็ได้ หรือจะให้ไอเทมที่มี damage สูงสุดขึ้นก่อนก็ได้เช่นกัน และการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ เพื่อนๆสามารถย่อยของได้มากยิ่งขึ้นนะ ตามที่เห็นมานะครับ จะมีเรื่องของ Facility Mod ด้วยที่สามารถย่อยได้ ต้องมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถย่อยกระเป๋าได้หรือเปล่านะครับ ในบ้านนี้มีเยอะมากและแน่นจัดๆนะครับ อยากเคลียร์มาก โอเคครับ ทั้งหมด หก เรื่องด้วยกันนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับในการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ ถามว่ามาวันไหนไม่ทราบครับ ตอบไม่ได้นะ ทางทีมงานต้องมีการปรับปรุงกันก่อนนะ เพราะว่าในไลฟ์นะครับมีบั๊กอยู่ ดังนั้นแล้วรอนะจ๊ะ อีกเรื่องหนึ่งครับก่อนจากกันไป ณ ตอนนี้นะครับน้าเจฟฟรีย์คาร์ดนะครับได้เปลี่ยนตำแหน่งแล้ว ในปัจจุบันนะครับน้าเจฟของเราเนี่ยได้นั่งตำแหน่ง System Lead ในตัวเกมภาคที่ สาม นะครับ ไม่ใช่ สอง นะ สรุปคือทีมงานเนี่ยกำลังทำงานภาค สาม แน่นอน เร็วหรือช้ายังไงเนี่ยเราไม่ทราบ แต่ทราบแค่ว่าตอนนี้คือทีมงานไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคยนะครับ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม